วิ่งแล้วไอ้นั่น หนีใหญ่เลย
คุณไปทำอะไรกันมาถามไปทำอะไรกันมา
ลาไปใส่มา
ไปน้ำครับ
โอ้เออหนีเห็นหยังไม่ได้เห็นหยังแต่พอไอ้ถามไปซื้อ
ฮะหนีไปไหนกัน
ญาติมาครับผม
ขอเงินหน่อยครับ
แล้วพี่ได้อย่างเงี้ยเนี่ย ไอ้ไปตึกป่า
ติ๊กปลาที่
ครับ
โอ้ขอเงินนี้
เดี๋ยวเราไปหาสอบคุณไปไหนล่ะ
สองคนสองคนเฮียมาหรอหายไปไหนเราเนี่ย
โอ้แตก หายไปเรื่อย
เอาไปใส่เบิ้ลแล้ววะ
นู่น
ไหนนะ
ในบ่อนู่น
ลงไปแล้วแล้วเอาลงไปเลยแล้ว
เห็นแล้วนี่
ไหนดัน ไปแล้วดูดสองคนสามคนดู
เฮ้ย มาถามอะไรหน่อยนะ
ถามแน่เนี่ยทางไปน้าไปไหนเนี่ยทางไปน้าไงวีเนี่ยรู้ยักบ่
มาใกล้ๆไหมมาใกล้ๆไหม
<laughs>
เอ้าถามจะหนีทำไม
ไปแล้ว
ถ่ายไปถ่ายไปพูดไปไม่ได้แปดนาที
โอ้โห
นะครับนี่ทางไปนานะครับจากวันนี้เราจะไปไหนกันเที่ยว
วันนี้ไปหาปลากันที่นาตาวีนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไป
ไปตึกปลา
ดูมาดูวิถีชาวบ้านของเรานะฮะ สงกรานต์ไม่เล่นก็ต้องลงไปเล่นน้ำ ดูถนน แถวบ้าน
พูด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 ลาวก็ได้
ได้แล้ว
เออ
เวลาก็ได้ไม่ไม่ไม่พูดไม่คือแล้วไอ้ตอน
เอาเอาที่เราสบายใจพูดอ่ะพูดแบบเออ วิ่ง
วิ่งหนียังไก่ยังเว้ยก่อนแม่เด็ดน้ำนะ
มันกลัวนะมันสั่นเลยน่ะ
ว่าที่ดันเห็น
มันเลยทำได้มันผิดหรือเปล่าวะ
เห็นเราทำจอดรถไง
แล้วป้ายก็ไม่ใช่ป้ายชัยภูมิด้วย
ไม่ใช่ไปสกลนคร
เออ เออป้ายไม่ใช่ป้ายสกลนคร ป้ายพิโลก
แปลกๆด้วยนะจอดด้วย
โอ้โหลอกของเลย
ป่าอ้อยปะ โอ้ทำไมอันนี้มันมันปลูกสองร่องทางนี่นะ
อุ้ยเขาเขาลื้อป่าเหรอเนี่ย
อันนี้มันน่าจะเป็นต้นยุคานะแถวนี้แต่ก่อน
เด็กย่านเด็กมันย่าน ไปครับไปดูทางไปนะเราจะไปตึกป่าถึงไปหาพูดง่ายคือไปหว่านแห หว่านแหหว่านปลา
โอ้ โหเลยโค้ง
ทางก็สมบุกสมบันหน่อยนะครับ มันเป็นทางดินแดง
ทางลูกหลัง
ทางลูกรัง เส้นทางนี้ เคยมีสองเจ้า
โอ้งัวไปใส่เบิ้ลหรอปะ แต่ถ้าพูดใส่กล้องเนี่ยต้องพูดพูดภาษากลางนะพี่ทันพูดลาวนี่เป็นยังไงไอไอยังไงไม่รู้อะ
ไปอายทำไม
เขินตัวเองดิ
เราคอนเทนต์เราคือคอนเทนต์เราแบบตลกตลกไงก็ใส่ไปเลย
ผมเป็นลูกผสมไงพี่ทัน
เออ
ผสมลูกครึ่งผมเป็นคนลูกครึ่งครับสกล
สกลอะไร
สกล สกลน่ะ สกลปาจีน
<laughs> เราก็ต้องพูดไทยได้พูดเราได้
มันถูกอยู่ไทยมาโดนครับก็เลยพูดพูดอีสานไม่ค่อยคล่อง
เส้นทางนี้นะกลางคืนนะมันวังเวเส้นนี้เป็นกลางคืนที่แบบ ถ้าคืนหมาหอนเลยนะโห อืม
มีอะไรให้ตื่นเต้นดูเลยแถวนี้
ได้ไป เราไปถึงเป้าหมายแล้วเราก็จะถ่าย วันแห
โอ้ป้ายแดงผู้ใดวะ ป้ายแดงแท้
มีป้ายแดงจอดในป่ายางเลย โอ้ตึกป่ากันนะ
ไหนเออตึกปลา หาปลา ถ้าดูโอ้ยไม่ได้หาปลาไปทัน
หยอดน้ำส้ม
เออ
กันเด็กหน่อย
เรียนหนีเลยโอ้ แอล เอส คันนี้ไม่ขายวะสักสามพันเนี่ย
มีขายแล้ว
หาไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
มีแล้ว
แอล เอส
กี่นาทีแล้วนะ
หาแล้วไปทัน
อ่าสามพอดีถึงงานพอดี เดี๋ยวเอาไปใส่เพลงเอา
พี่ทันค่อยตัดเอาช่วงแรกๆเนาะ
นั่นนั่นก็ถ่ายนี่เดี๋ยวก็ไปตัดเอาอีกทีใส่เพลงเอาปิดเสียงเรา แล้วก็ เร่งความเร็วฟูฟูฟู
เพราะว่าไปเอาช่วงแรกๆพวกเด็กน้อยวิ่งหนีนะมันดี
ตัดได้ ตัด หาแกงไม่ทั่ว ใกล้ถึงแล้วครับตอนนี้ก็อีกประมาณสักสองร้อยเมตร สองร้อยเมตรนี้ก็ไม่ใช่สองร้อยเมตรนี่
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
เลี้ยวซ้าย
จะเปิดสลิก็เปิดไม่ได้สลิไม่มีคลื่น เน็ตไม่มี
เสด็จหยุดสงกรานต์
ลาก่อนซื้อเครือข่ายบอกครอบคลุมทุกพื้นที่ เออพอซื้อมาแล้วโหหมุนติ้วติ้วติ้วในป่ายางเนี่ย บอกครอบคลุมทุกพื้นที่เนี่ย
เอ้า
ว่าซาน
ไหนนะพี่ซานทางเข้า ถึงยัง
ไกลละไกลละ
เหรอ
กล้องนี้มันหันหน้ามันลาพุลามัน ถ่ายแล้วมันหันหน้าใส่หน้าไม่ได้ต้องตัวใหม่ไง
เอ้าไม่มีกล้องหน้าเหรอ
มันมีกล้องหน้าแต่ถ้าเกิดรุ่นใหม่มันจะแบบเราถ่ายเนี่ยแล้วเรากดได้เลยไง
เออ
เราเล่นไปถ่ายไปกดหน้ากดหลังได้เลยไงแต่นี่มันกดไม่ได้ไง
เอานี่หมุนไม่ได้เหรอ
เออเอาเที่ยวหมุนได้เหรอ
ได้เดียวผม
อะไร อะไร
สมมติว่าพี่จะคุยข้างหน้าเห็นคนข้างหน้าคือก็กดหาข้างหน้าพี่จะคุยเห็นหน้าตัวเองคือกดมาหาตัวเอง
เหรอ เออพี่ยังไม่มีไง
โอ้ยจะอะไรเนี่ยแอดมินเนี่ยโอ้ตายแล้ว
โทรศัพท์ยังพิการอยู่ครับ อันนี้ก็คือออกจากเส้นทางหลวงนะครับเส้นทางหลวง
เส้นทางหลวงเข้ามาสู่เส้นทางชนบท
อันนี้เข้าสู่ชนบทนะครับเนี่ย ใกล้ถึงเป้าหมายปลายทางของเราแล้ว เป้าหมายของเราคืออยู่ขวามือครับ
แต่เราตกไปทางซ้ายมือนะครับ
ขวามือเราดูป่ายางไว้นะขวามือ นี่นะครับ กระท่อมนา นี่เนี่ยเป้าหมายเราอยู่ขวามือนะครับนี่เนี่ยเห็นไหมครับ
โอ้โห เหมือนในหนังเลยไปในอุโมงค์อุโมงค์ต้นไม้
เราจะมาทึกปลาครับ
เอ้า ถ้าทำเป็นป่าอ้อยหมดแล้วเหรอ
อืม หลังเขาเนาะ
ถอยหลังเข้าดีกว่าพี่ตันง่ายดี ได้ไหม โอ้เขารู้โอ้เป็นป่ามันหมดแล้วเนี่ย
ไปลงไปเลยเราไปถ่าย
แปดนาทีแล้วหยุดยัง
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอในบ่อปลานะครับสวัสดีครับ